ก็นั่ง one day pass นะคะ มาเที่ยวรอบภูเขาไฟฟูจิ แต่วันนี้ฝนตกค่ะ ไม่แน่ใจจะได้เห็นภูเขาไฟหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวก็นั่งรถเที่ยวรอบๆก่อนแล้วกัน เผื่อฝนหยุดแล้วก็ค่อยกลับไปดูภูเขาไฟใหม่ อ้าว บ้านเมืองเขาน่ารักดีค่ะ ทำกระจุ๋มกระจิ๋มดี <laughs> มีบ้านหลังเล็กหลังน้อย บ้านที่เราไปพักกันก็เป็นบ้านแบบโบราณค่ะ เออ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวถ่ายให้ดูค่ะ นี่นะ ถ้าเผื่อฝนไม่ตกก็คงจะดีแหละ จะได้ลงไปเดินเล่นแถวนี้บ้าง รถเขาก็จะกระป๋องนะ เป็นรถกระป๋องเล็กๆน้อยๆ สวย สวยงามนะคะ สวยงาม นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะค่ะ เดี๋ยวรอลุ้นกันค่ะว่าจะได้ดูเห็นภูเขาไฟฟูจิหรือเปล่า